โอ้พ่อเฒ่ากับลูกเขยนี่มีเรื่องเล่าตลอดเนาะ
โอ้ยหลายเว้ยเว้ย
เออเป็นครูปั๊บสิมีเรื่องเล่าตลอดเออ
พ่อเฒ่านี่ อืมเดี๋ยวนี้อุจจาระพเนียด
นี่ยังเกาะ
อุจจาระพเนียดออก
ไม่ยังอุจจาระพะเนียด
โอ้ยขี้ตาแล้วเว้ย ข้วยเฒ่าคือกัน
เออ
ข้วยเฒ่านี่ขี้ตาออกหลาย คนเฒ่าคือกันน้ำตาแขนตัว
อืม เอา
มันมันมันเป็นขี้ตาเด้
ครับ
น้ำตาที่มันพังมามันเขียน
อืมอื
เฒ่ามาก อืมแบบตัว
ม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพพ่อซุปเปอร์ยาวเด้
ครับบ่าวโจศักดิ์ใจดีพี่น้องมาพร้อมด้วยเสียงแอคโคเดียนจากอาจารย์ชัยศิลป์ณหัวทุ่งคำให้
อ เออ
เมื่อนี้เปิดหัวมาด้วยการบรรเลง
บรรเลง
เสียงแอคโคเดียน
แอคโคเดียน เสียง แอคแอคทาเท นางสูงคุโมพุ่นเนี่ย มันแอคอะ
เออมื่อนี้คือพาลูกพาเต้าใส่เสียเหลี่ยมแต่พอ
มันใส่ส่วนอื่นมาหลายแล้ว มันว่าว่าหมอลำโทษฉันโทษจังสี่
เออ
มึงอยากโทษนั่นเด้อมาจ้างเด้อบัดว่า
เออ
บ่ใส่ส่วนหมอลำให้เพิ่นเบิ่งจักเที่ย
เอาตรงๆย่านพี่น้องบ่เสีย
ญาติ อันบ่สิเอาเป็นหมอลำ
ย่านพี่น้องบ่เสียว่าเป็นหมอลำ
และชุดนี้ชุดนี้กลับมามันมายืมมา
บ่แม่นชุดยืมมาตัว
เออใส่มานี่แต่แต่ สี่สิบปีผ่านมาพุ่น
ชุดเนี่ย
ชุดเนี่ย
ป้า
เนี่ยชุดนี้เราซื้อมาจากโคราชพุ่นนี่
เนี่ยมาจากโคราชเลยแหล่งผลิตชุดลิเก
อืม สมัยพอเป็น สมัยพอบ่สมัยตลาดรถไฟ
โอ้พูดอ่ะ
สมัยนั้นพศสองพันห้าร้อยสิบแปดยี่สิบนี่แหละยี่สิบกว่าไปนี่แหละ
อืมครับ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 
เอ่อลิเกสิหลายสุด
ในโคราช
ในตลาดตลาดรถไฟเขาเอิ้นอืมอืม
ครับตลาดรถไฟเลยเป็นแหล่งเลยแล้ว
แลกเพชรเพชรเขาจะหอยไล่ไส้
อ่า โอ
สุด้เก่าสุดใหม่บ่ลำที่ไปซื้อยั่วใหญ่ยั่วใหญ่นึงทำไมเนาะ
อืมหมายว่าหมอลำเฮาลงไปเบิ่งเอาอยู่พุ่นเลย
ไปเบิ่งก็จะพุ่นหมด
โอ
ขนาดได้ก็สร้างบ่มีเฮ็ดออกตะกี้
้ ครับ
บ่มีสร้างคือซุมื้อนี้
บ่มีสร้างคือซุมื้อนี้
ไปหาซื้อของเก่าของลิเก้
โอ นะครับผม
เอาหมอลำเอาเอาของลิเกมาบ่คาล่ำติ
โอ้ยเอาหมอลำใส่ซุมื้อนี่บ่แม่นบ่แม่นว่าหมอลำผิดขึ้นมาเด้
อืม
เป็นของชุดของลิเกก็ผิดขึ้นมาหมด
อ
ซุ่มืเอาหัวใส่หัวเนี่ยมันเถาะ
ม ครับ อ่ายังยังเกาะยังเกาะ
หัวใส่หัว
หวดจะได้หัวมอน
โอ้ยมันมันม่อนแล้วมันกลายม่อนเลยเนี่ยเพราะว่ามันเอามือหนึ่งเพราะว่าเอามือหนึ่งมาสุมหัวว่าใช่ไหม
โอ้ยเนาะ มันใหญ่บด
นั่นล่ะเป็นตัวอย่างของลิเกเขา
อ๋ออันอันชุดเหลี่ยมๆเนี่ยคือลิเกเป็นผู้พิษ
ผิดขึ้นมา
โอ้อันชุดหมอลำนี่อ่าสิเป็น
เออ ชุดหมอ จังเสียคือเอาใส่นี่นี่คือชุดหมอลำเนี่ยนี่
โจงกระเบน
จงกระเบนเท่านั้น
นุ่งโจงกระเบนเน็บเตียว
จงกระเบนเนี่ยกับเตียว
เออเอาอันหยังเกาะไม้แขนผา
เอ่อไม่แขนฟางไม่
โค้งลงงงมาเป็นปีก
เออนั่นนั่นคือของหมอลำแท้
เออ เสียตัดทรงนี้
เสียตรงนี้ก็มี
อันนี้คือหมอลำ
มีเสียกัก
อืมมีเสียกักใส่
มีมีสายตะไคร้หอยไรสายเงาๆมันคือหมอลำ
อืมอันนั้นคือชุดหมอลำ ดั้งเดิม
อันซุมือนี่มันมันคันคันผู้ข้ออ่อนนั่น
เริ่มแรก
ข้อหักตายมันเถอะไป
แค่ในบ้านทันพอ
มันหนักหัวหอยนะ
ก็คือปรับเพื่อนว่าปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
เออแต่ไม่อยู่แต่ว่าผู้ชมเขานั่น
เออ ครับ ครับ
ผู้ลงคนก็ว่าดีก็มีผู้ลงคนว่ามันเกินก็มีเด้
อืมเดี๋ยวแต่ผู้มักอันนี้ก็บ่ได้ว่ากัน
เขาต้องต้องวาดภาพในศิลป์ก่อนว่า
โอ้ครับ
คนสมัยก่อนเขาจะแต่งตัวแบบไปซะก่อน
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ยเลียนแบบพญานาคพญานี่สมัยนั้นสมัยนั้นสมัยสมัยนั้น
ครับ โอ
ส้มัยนั้นแบบใส่หัวเป็นบ่มี
บ่มี
มันบ่มี
บ่มีแล้ว
เป็นการพิษขึ้นมาอยากให้แปลกแหวกแนวเท่านั้น
อื มอยากเขาว่าถ้าใส่ภาษาสมัยใหม่คืออยากให้ว่าเอ่ออยากให้เวอร์วังอลังการ
ให้ ให้ให้แปลกจากคณะอื่นเขา
อ่า อื
เพชรก็ใส่มักย่องพวด
ม สมัยตะกี้ก็สิเป็นเหลี่ยมแบบนี้เนาะพอเนาะเป็นชุดเหลี่ยมๆนี่เหลี่ยมๆจังซี่จังซี่จังซี่
เยี่ยมแบบนี้ เออเออแล้วแล้ว
ซุมื้อนี่เป็นอ่าเพชรคริสตัลเป็นเม็ดคริสตัลเป็นเพชร
เออชิดตันชิดตันเออเพชร
ระยิบระยับแสงมันก็สิระยิบระยับมากกว่าเดิม
แต่ว่าแต่ว่านางเอกพระเอกในซุมื้อนี่บ่เห็นดอกชุดอ่ะ
เออ
ฮะ
พระเอกนางเอกซุมื้อนี่บ่เห็นชุดเลย
บ่เห็นหน้าก็ว่าเนี่ย
บ่เห็นชุดเลย
เออบ่บ่เห็นชุดเลย
เอาเงินมันเต็มอยู่
โอ้ โอ้มาไล่มาไล่มาไล่เงินมาไล่เงินอันนั้นก็เป็นความนิยมชมชอบ
มาไล่มามา มาไล่เนี่ยก็สร้างกันโพด
เออ
มันมันมันเลยดาดดื่นแล้ว
โอ้คนชื่นชอบเด้พอคนชื่นชอบเด้
คือสอบอยู่พอเหลือใจนี่แหละ
เอามาเอามาควักให้พอยาวเนี่ยว่าติ ที่ว่านี่คือเหลือใจ
เหลือใจเถอะเนี่ย ว่าลูกหลานได้หลายโพดเถอะเนี่ย
สมัยตะกี้นะว่าติ
บัดผู้เฒ่าคือบ่ได้แน่เถอะเนี่ย
โอ้สมัยตะกี้ก็ได้ได้คือได้ยินข่าวว่าเป็นปี๊บปุ้น
เอาอันนั้น
เงินติปอ่ะหน้าเวที
เอ้า ปิ๊บไปไหน
ได้เป็นกระปิ๊บพุ่นว่าแม่นติ
ปิ๊บไปยังปิ๊บไปน้อยนั่นน่ะ
เอากระปิ๊บไปใส่ไหม
เหรียญบาทกันแม่นั่นน่ะ
นั่นแหละ ได้หลายก็สมือนี่ผมได้พอ
พวงมาเลยตะกี้นั่นเอาสายอันยังเขาเขาเขามาให้มันเป็นวงกันวงต่อกันซื่อๆเด้
ริบบิ้น
ริบบิ้นนั่นมาตัดตัดตัดเป็นคู่สวอใส่แหวกห้อยห้อยกันมาคล้องกันซื่อ
อ่า อ่าครับผม
บ่มีเงินจักบาทสมัยนั้น
ได้มาไล่ก็คือว่าคักแล้ว
อืม คือว่าคักแล้วมีผู้สวมให้ก็
อ่า
บุญคุณแล้ว
บุญคุณแล้ว
ซุมื้อโอ้ยเหลือใจแห้ง
<laughs> อย่าขึ้นอย่าขึ้นมาทันสมัยนี้เด้อบัดนี้เกิดเร็วไปยังน้อยแมันบ่พอ
โอ้ ยกู โอ้ยกูมาเฒ่าไว้เถอะเนาะว่าซะว่าเกิดมาแปดสิบปีมาเฒ่าไว้เถอะเนาะ
ผมก็ได้แปดสิบเลย
ผมก็ได้แปดสิบปีนะครับ
โอ้ บอนสมพ่อเฒ่าจักเม็ด
บ่ห่วย แปดสิบปีเท่านั้นเด้น่ะ
งานงานเขารับงานเขารับงานใหญ่ไว้เล่นหน้าบ้างอ่ะเดือนเดือนธันวา
เออ อืม
อาจารย์สนานว่า ใช่กูย่านแต่พอเง่าย่างบ่ถึงบ่ถึงนั่นนะ อยู่
เอา
มันหอดเด้อ
เอามันมาตีกับกูได้ไป บางนั่นเนี่ยไป
อาจารย์สนั่นศิลป์มือคีย์บอร์ดเนาะ
บางนั่นเนี่ยเกิดรุ่นเกิดรุ่นห้าปีคนนี้
เกิดรุ่นพ่อ
เออห่วย
อาจารย์สนั่นศิลป์น่ะ
ห่วยรุ่นห้าปีคนนี้ บางนั่นเนี่ยพ่อได้ไปคัดให้มัน
เออ
หัดตีกลองให้มัน
เออ สุดยอดนะครับแข็งบรมบโพ
นี่คืออ่า พ่อนี่ อยากให้มีบางซี่มันมันมาลำ
อืม
เฮาก็เลยแต่สิเฮ็ดเฮ็ดจักเที่ยแน่
เฮาก็เลยเฮ็ดไว้ใส่ไว้นี่นะพี่น้อง
ลังคามีผู้มาจ้างเฮา
ครับ
ว่าเป็นหมอลำแท้
อืม
เรียกว่าแตะปากฝากแตะคว่ำ
เออ
บ่มีของกลางเนี่ยเขาก็จับบ่ได้เด้อ
เออแมนแมนแมน
เออเห็นบ่ตำรวจของกลางของจับบ่ได้ของกลางบ่มี
ให้พี่น้องเสีย แมนครับขังคือบ่มีของกลางก็คือดำเนินดำเนินคดีบ่ได้
เออ อืมนั่นแหละ ของกลางบ่มี
เออได้แต่คำได้แต่คำกล่าวหา
นั่นแล้ว
เออดำเนินคดีบ่ได้
คือห่มนี่คันบ่มีของกลางก็ไปบ่ได้
เออเอามันไปเกี่ยวหยังกับผม
โอ้ก็กลางเด้คันบ่กลางมัน
โอ้ยเราก็สิไหลไปใส่ได้เบิดเนาะนั่นล่ะครับพี่น้องนี่คือรูปแบบหมอลำหมอลำแท้ๆหมอลำดังเดิมนะครับ
เออ บ่ลำแท้
นุ่งผ้าจงกระเบนเน็บเตียวใส่เล็กโค้งจับผ้าจับกีบใส่ชุดประมาณนี้หากว่าพี่น้องอยากเบิ่งอยากชมนะครับรูปแบบหมอลำเก่าๆเพิ่นว่าหมอลำผ่าฉากเนาะพอเนาะ
เออ
โทรศัพท์มาหาคุณพ่อสุปญญาครับกับหมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดแปดห้าศูนย์สามเก้าสี่
นั่นล่ะครับผมพี่น้อง
ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดแปดห้าศูนย์สามเก้าสี่เด้อ่
นั นล่ะครับผมพี่น้องพี่น้องจื้อบ่ได้จดบ่ทันครับรี่ฟังหลายๆรอบแล้วก็ไปเบิ่งอ่าใต้อ่าใต้ใต้คำอธิบายนะครับสิมีบอกเบอร์โทรอ่าทีมงานเฮาไว้ตลอดเบอร์โทรอีพอสุปญญากับเบอร์โทรบ่าวโจศักดิ์
นั่น อืม บ่ซุปเปอร์ยาวบอโจซักชาแนล
ครับผม
รายการ
มุ่มเมามวนเอาจังซี่ขอจักก่อนนึงเพื่อเป็นการการันตีว่าเป็นหมอลำแท้
มุมเมามวน นี่เจือไว้ เต้ยที
ลำขอนแก่น <coughs> ถ้าก่อนยังค่อยเตยเอาสั้นๆแล้วก็เตย ก่อนที่เขาเรื่องเขาเล่ามุมเมามวน
เออบทสรุปกับก้นขอถวายบางสนก่อนเหี่ยวมาเดียว คนที่มาเย็นเหลียวสายตาจับลามานพ่อปานมอนลึกใส่มอน เมื่อฟังก่อนลึกซึ้งดึงดูดจิตใจเพชรผมมีจังหวะตาที่สิดีได้ คันเป็นแล้วมีคันมีอักษรตัวกันแล้วคนนั้นต้องเกินมู ผู้มาฟังเขาก็รู้โหขึ้นลืนตาพ่อแม่เอ้ย เรียแต่บ้านกันห้องจนคอกงหลงเสียงบทสำเนียงว่าไปละอากบอดีมีแต่
อ่ะเต้ยบาดเนี่ย
ปากเจ้าสวยงามหนักหนาปากเจ้าสวยงามหนักหนาอย่างปากน้องท่าสีแดงถ้าปากแล้วนอนตะแคงแต้มแต่งสองริมเหมือนนางมนโทให้เห็นลองโอว่าปาดทิโทปากแงมมวนปากเจ้าสั่งกากสวรรค์แต่ว่าปากฉันนั้นโยมมาบานอย่ารำคาญปากไอปากมีความหมายกับว่าไอรักอุ่นยันแต่คุณละมอปากเว้านำอายแม่นท่อใหญ่ปากใสใสบางบางงามไอโอ้ยพวกผู้ใส่ไตย้อนเป็นลาวสีเบาสาวเว้าเดาเว้าโดนเอ้ยคนนั้นกะเสือฟัง งานตอนนี้แล้ว
เป็นตัวอย่างบางตอน
ตัวอย่างบางตอน
<laughs>
คันล่ำมันขึ้นนี่ก็ก็ได้
เออ ก็ได้คือกัน
อืมนี่คือกัน
อืมครับผม
แต่ว่าล่ำแปลก่อนนึงพักได้สามชั่วโมง จังล่ำต่อ
ให้น้ำก่อนดิ ให้น้ำก็ดังมวย
เฉพาะหัวหน้าเด้อพี่น้อง
เออ
ชาวคณะมิตรหน่อยนุ่มซุ่มกำ
พอนี่สิออกไม่ขึ้นน่ะสิออกจากสองสามตอน
เท่านั้น
อืม
ออกไลน์ก็หันบ่ได้ติพอ
ที่เรา ฤาษีเปิดสาก
อ่า
ที่สองฤาษีไปรับบิณฑบาต
เออ
ที่สามฤาษีเนี่ย สอนวิชา
เท่านั้น
เท่านั้น
ออกไลน์ก็นั้นบ่ได้ติ
ได้อยู่แต่กันเขาพูดฟังเอื่นยังออกไปอีก
<laughs>
เจ้าพามาเอื่นตัว
แล้วภาพเบิ่น
โอ้ยออกง่ายบ่ออกง่ายบ่น่ะสู้ไปย้อนน่ะเขาจะนอนตายในห้องเดี๋ยวออกมาทำไม <laughs> ไปลำบากไปย่ำบันเพียฟ้าน
เออ
เจ้าภาพนอนเฝ้าอยู่หันบนนี้ไปใส่หนึ่ง
มื้อนี้ไปไสเลย
บ่เดินมันสิออกเนาะบางเงี้ยเนี่ยเนาะคุณ <laughs> มู่เดียวกันนะเจ้าภาพ
บอกบอกคนในวันขั้นเรียนใส่ครับมันขั้นใกล้ขั้นใกล้ๆน่ะ
เออ
พอวันในข้านเห็นมันนนเรื่องตัว
เอา เอาจ้อๆนี่ตัวนี้
จ้อๆเลย
เอา บุญบุญยังพอบุญยัง
เอาบุญขึ้นบ้านไหม้
โอ ยนั่นนั่น
เขาเจ้าสร้างบ้านราคาหมดสิบห้าล้านพัน
ฝรั่งฝรั่งได้จ้างเนี่ยเพิ่นคนไทยจ้างเนี่ยนะ
ฝรั่ง
ฝรั่งจ้างพร้อม
ฝรั่งจ้างอีก
ฝรั่งจ้าง
โอ
ฝรั่งฝรั่งเพิ่นว่า
้ย
หมอลำเห็นหลายแล้วอันเต้ยยัง
เออ
เขาเจ้าเห็นหลายแล้วอยากฟังลำโบราณ
อยาก อยากฟังลำโบราณใส่ชุดแบบนี้
เออ เพื่อว่าพี่น้องทั้งเมียฝรั่งนั่น
เออ
มีแต่ผู้เฒ่าอ้อยต้อย
โอ้ย
มามางานเนี่ย
มางานเนี่ย
อยากฟังอ่ะหมอลำโบราณแบบพุทธซุปเปอร์ยาว
อยากฟังแบบโบราณ อืม
เขาเจ้าไปเห็นลำอยู่วังสะพุง
ครับผม
พี่น้องก็ยังไปรับเจียงเลย
โอ้ตอนเข้าไปตอนเข้าไปเรียนที่วังสะพุง
เพราะ แล้ว เนื้อตีนผู้นั่น
โอ้ย
มักแห้ง
โอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม
เรียกว่าเอาเอานี่ละเอาซุปเปอร์ยาวละมันยังเป็นอาฟังปะนะ
นะครับผม เออ กับทีมงานเฮาบ่แม่นว่าสิมีแต่ชุดล่ำแบบนี้เด้พี่น้อง
เออเออ
ชุดทันสมัยแบบลิเกก็มีคือกันแต่ว่าจุดใหญ่ใจความเฮาสิอนุรักษ์แบบนี้ไว้
มีหมดอืม ส่วนนี้ไปสุดตลกสุดดอกอืม
แม่นครับเป็นชุดตลกชุดอนุ
ขันสุดว่า
คือต้องอนุรักษ์ไว้เดี๋ยวมันสิเบิดไป
เออเออพอมันจะหมดไปเพราะว่าเฮาสิ่งใดนี่ขันบ่บ่ทองบ่เรามันลืม
แม่นครับ ของเก่าบ่เรามันลืม
เออวางเสียวางสั้นละ
หยังก็ของกินบ่กินมันเน่า
เออของเก่า
บ่เรามันลืม
เออ
อืม
ขันมีเฟื่องมันต้องมีเสือไม่สืบหู
นั่นแม่นตัว
ตัว
อืมมันมันต้องมีคู่กันต้องสืบไว้เล่าไว้โอ
ตัว มีคู่กัน สืบไว้สืบหูเขาว่าสืบหูกันบ่สืบไว้คือว่าเขาจะหันต่อกันเนี่ย
้ ครับ
หันหันต่อตำตรงไปไปเรื่อย
อืม
ตัวจะออกมาหันต่อไปสืบหูเลยสืบเนี่ย
โอ้โอ้ นี่คือคำว่าของสืบหก
สืบหกสืบสืบไว้สืบไว้สืบไว้ไว้ขาด
โอ สืบไว้สืบไว้สืบไว้บ่ให้ขาด
คือว่าสายที่ต่อจากไหมเนี่ย
ครับ
เอาไผมาใส่ต้องหันตัวใส่กันนึงขนาดหันมาใส่มาต่อก็บ่ได้
อืม โอ
ตำบ่ได้เลย
้ตามบ่ได้เลย
เพราะว่าสืบสืบคือต่อเนื่องอืม
เออ สืบไว้คือต่อเนื่องไว้อ่
เออ
เพราะว่า
อาจารย์
า
เดี๋ยวว่าว่าว่าออกจากฉากสามฉากติ
สามฉาก
ครับ
สามฉากแต่ว่าคณะเฮาปฏิวัติใหม่ว่าจ่ายเงินตามตามผู้ใดออกหน่อยได้หน่อยออกหลายได้หลาย
อืม ผู้พอนี่สักละหมื่นพุ่นนี่
<laughs> โอ้ ตามฉากอ่ะโอ้ย <laughs> ครับพี่น้อง นี่คือรายการมุมเมามวลครับทางช่องซุปเปอร์เน่าเบาโจศักดิ์ ชาแนล นะครับกสิมีแนวมาเว้ามาจ่าผ้าพีผ้าน้องมวลผ้าพีผ้าน้องใคร่เครียดโดยเอานะครับอ่าเรื่องเล่าเก่าๆตั้งครั้งอดีตของคุณพ่อซุปเปอร์เน่ามาเป็นเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเขาเรียกว่าเล่าเรื่องจากประสบการณ์
อืม
ให้พี่น้องได้คลายเครียดเมื่อนี้มีเรื่องหยังมาเว้าสู่พี่สู่น้องเขาฟังพอ
คำ คำว่าลูกเขยนี่ก็ เขยอยากว่าคำว่าเขยนี่
คำว่าเขยเขยคือเปิดบ่
เออนั่น
แม่นบ่
ลูกเขยลูกเขยนี่
เออ
คือว่าลูกสาวหวงนักหวงหนา
อืม
เมื่อนั้นสิเคยคนบางว่า มันมีผัวแล้ว
โอ
เรียกกันว่าลูกเข้ย
โอ้เลยเอิ้นว่าลูกเขย
เออเลิกเปิดเดี๋ยวคนมึง
อื
เออลูกสาวนี่ก็
ม
เขยเมื่อนั้นเปิดเมื่อนั้น
เขยเขยออกหรือว่าเปิดออก
เออเปิดออกคือเปิดคือเขยเรียกว่าลูกเขย
อืม เลยว่าลูกเขย
เออคือว่าผู้นี้ถึงมาเขย
โอ
เข้ยลูกสาวเขาจะไป
ครับครับครับ
เรียกว่าลูกเขย
อ
เอือเออชื่อว่าเนี่ย
มนั่นตัวพี่น้องคันบ่แม่นช่องซุปเปอร์ยาวเบ้าโจซักก็สิบ่ได้ยินคำหมู่นี้เด้เออ
เออ คำว่าลูกเขยนี่เขยคือเปิด
อืม เขยคือเปิด
เขยบางหน้ามันยานี่มันดีบ่ได้ในเรื่องเนี่ยเนี่ย
เออเออ
มันไม่อย่างนี้เนี่ยเขยบางหน้าในป้องนี่แม่งสินะ
ครับอืมครับผม
นี่คำว่าลูกเขยมาจากนี้
อืมครับขันภาษาอีสานที่เอิ้นว่าเขยแต่ขันภาษาภาคกลางเขาว่าเปิดออก
เออ คือว่าเฮา ลูกสาวเฮาเมียนมัดอัดฮีไว้ดีแล้ว
โอ้
ว่าแม่งบ่ได้ตอมให้ไล่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไต
อ่า
อัดให้ดีแล้ว
เมี่ยงบ่ให้ไตไล่บ่ให้ตอม
เออที่ว่าซั่นแล้วมัน บ้านนี้ เลยได้ผู้ชายมา
เออ
มาเขย
มาเขยออก
เขยออกไอ้เป็นลูกเขย
อืมก็เลยเอิ้นว่าลูกเขย
เออฮักกันแพงกันเออ
โอ้ เบาจุดแตกของก็เคยได้ยินเด้เนี่ย
เออ นั่นล่ะ
โอ้แมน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 
ถ้าว่าเท่านี้ได้ลูกเขยเด้
ครับ
ได้ลูกเขยวังสะพุงเด้
โอ้ตู้ลูกเมืองเลยโอ
ว้าย อืม้ลูกเขยลอตเตอรี่มันมันไอ้นี่เป็นไปขายลอตเตอรี่เด้
พี่น้องทางเลยตัวเนี่ย ครับโอ้แมนแมนครับเขตอำเภอวังสะพุงนี่คืออ่า
ลูกเขยทำ อืมอืม เออ
ลอตเตอรี่นี่เบิดเบิดทุกอำเภอเลยก็ว่าได้ไป
ว้าย ลุงลุงน้องซื้อบางอย่างเขาบอกเปลี่ยนบักเปลี่ยนมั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 นเด้อนั่น
นะครับ ครับ
ขายลอตเตอรี่บ่เด้อ
อ๋อครับผมร่ำรวยย้อนขายลอตเตอรี่หาอยู่หากินทำอาชีพสุจริต
เออนั่น อ่านั่นนั่น ไอ้นี่แล้วเงิน เงินลอตเตอรี่
ครับ
พอถอนผู้ลงทุนไหน
โอ้พ่อเฒ่าลงทุนให้
เออเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นพุ่นลงทุนให้ลูกเขย
โอ้พ่อเฒ่าดีตัวดีไหม
ลูกเขยเอาเงินไป ใส่ใจทางบ่ดีเท่าแล้ว
เอาบ่เอาไปซื้อลอตเตอรี่
เออซื้อเยอะมันกินทุนนี่แล้ว
มาขาย โอ้
พอต่อไปแล้วขายไปขายไปคลิปหายไหววัดไปเมื่อไปเมื่อตัว
มาวางซั่นเนาะบัดนี้ เออ ทุนเบิดไป
ทุนเมื่อไป
กำทุนหายกำไรหด
อืม
อืมเป็นซั่นเนาะบัดนี้ลูกเขย
สืบได้ตัว
พ่อเฒ่าติ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกที่มีมานี่มาหน้ามึงกันน่ะ
อาอืม
แล้วตาเรียกมึงขายว่าว่าคือว่าเรียกเป็นหมื่นเป็นหยังพูดคือบ่ยั่งเงินน่ะ
เออ
มึงไปใส่
อืม
คือว่าสิดอกพอเมื่อนั้นผมก็ ไปลำกันมัน คนมาลักเอาจะได้บุผมกำลังกันกินเขายังยังหากระเป๋ากระเป๋าไ่เห็นไม่พอมาเสียง มึงบ่ต้องว่าดอกมีคนว่ากูฟังแล้ว มึงน่ะเอาเงินไปใส่ไปหากินรอกินยาตัวนั้นน่ะ เอ๊ะบักอันนี้บ่ดีตัวนะมึงเนาะ
เออ
<laughs> ผมก็แม่นอยู่แต่ว่ามันก็ <laughs> ก็มืดไปเลยนะพ่อมันก็ผมหามาให้ใส่มาดอกมึงบ่ต้องว่าเลยความเลย
อา
พอต่อสู้เนี่ยให้เลยบัด
หายเลย ลูกเขยก็อ่อนล้าความยะ
มึงบ่ดีเลยเนี่ย
อืม
หนีจะกลัวเลย
โอ้ ไล่หนีเลย
เออจะมาอยู่นี่
หือ
มึงหนีเลย
ไปเลยติ
หนีจากกูไปเลย
อืม
ไปอยู่ไสก็ไปเลย
โอ้
มึงจะมาอยู่วัดพงมึงจะไปอยู่
อา
ผู้ด้านซ้ายผู้เลี้ยใส่มึงก็ไปเลย
ไปเลย
เออ
อา
มึงจะหนียังหนีหนีจากกูไปเลย
เออ
เอาพ่อเสียผมไปอยู่ใส่
เออ
ด้านซ้ายก็เลยเด้พอผู้เลือกก็เลยเด้นั่งแหวก็เลยเด้พอเสียผมไปอยู่ใส่ นี่จะกูไปเลยนี่แม่ โอ้โห
พ่อเฒ่าอะ
พอเท่าว่า
เออโอ้โอ้ติ
โอ้เว้ยเสียงผมไปอยู่ใส่พอ ว่าแต่พุ่งกับไปอยู่นี่สิผมไปอยู่หุ่นอันนี้ก็เลยเขาได้พอด้านซ้ายผู้ผู้เลือกนั่นก็เลยเขาได้พอ
เออ
นั่งเหี่ยวก็เลยได้พอที่ผมไปอยู่ใส่มาเนี่ยพอ มึงอย่างนี้กูไปเลยมึงอยู่นี่หนีไปเลยเนี่ย
ไปเลย
ก็เลยมีกันเลยกันเนี่ยกันมันมึงสะพุงกันเลยได้พอ
มันพูดกันเลย
อ้าว เอ๊ะบักนี่ลงเราไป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  มึงหนีไปไหมเนี่ยอันเขาอยู่ตัวนี้ นี่จะจะไปใส่ลูกเขยอ่ะ ด่าด่าลูกเขยอ่ะ มึงจะไปอยู่นี่
เออ
จะไปอยู่ทำไมกูหนีเลย
มึงสิไปไสมึงก็ไปเลย
มึงไหนมาแล้วจะไปอยู่กูหนีเลย
เออ
มึงสิไปอยู่พุ่นอ่ะเชียงคานด่านใส่ผู้หลอกเพื่อเล่หน้าหอกหน้าเหี่ยวมึงก็ไป
เออ
มึงจะไปอยู่เลยหนีจากเลยไปเลย
ไอ้ลูกเขยบ่จักป้องสิไป
ไม่เรียกบ่อยเสียผมไม่ใช่ใส่แท้นอพอเอ้ยด้านซ้ายก็เลยพอหน้าเหี่ยวก็เลย เสียผมไปอยู่อุดรใครในเว้ยพะนะ
เว้าเว้าเว้าเรื่องลูกเขยผู้อื่นเว้าเรื่องลูกเขยเจ้าของก็บ่ได้
เออ
บักบักโลกมันนั้นมาในซื้อไอติมอ่ะไอติมสามอันบัดเนี่ยพอกินไอติมหมดมันวางได้ก่อนพอกินไอติมหมดว่า
กินในเตรียมเหมือนเด็ก
มัน
เป็นเด็กน้อยพะนะ โอ้ยขามึงเอ้ย ไปจะบอกกินในเตรียมเหมือนเด็กน้อยพะนี่
มันก็ฮ้อนเนาะติ
ลูกเคยลูกเคยแม่
เออ เออ
นี่เราความว่าของคน
ครับ อืม
คำว่าเลื่อยเลื่อยมันมีหลายแนว
เอ้ามัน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 เป็นคำเว้า
คำว่านี่
คือจั่งไปไปไปเลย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 
นี่ครับ
อ่าทั้งๆที่สิไปอุดรธานีนั่นล่ะแต่ว่าไปเลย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 เพิ่นว่า
นั่นแหละไปเลย
<laughs> มันเป็นคำเว้าของเอ่อภาษา
เออ นั่ง นั่งเว้ากันสองคนไอ้หนึ่งเนี่ย คุณอยู่ใส่ครับมาเลย
อืม
ผมอยู่ขอนแก่นพอแล้วครับ
อ่า
เอาหนึ่งผมอยู่สารคามเลยครับ ด้วยเซนผม <laughs> คนเลยครับ
เออ
เอ๊ะเบื้องหน้าเจ้าบ่คือคนเลย <laughs> หน้า หน้าเจ้าบ่คือคนเลย <laughs> บ่คือจักเพื่อนเลย
มันคือจากเม็ดเลยมา
บ่คู่กันเลย
โอ้ไอไอได้ฟังมาไงบ้านี่
เออ ห่วย ในนอกบ้าน จังในนอกบ้านเนี่ย ว่าหน้ากูบ่คือคนเลย หน้ากูคือคือผีบ่คือมันคือยักษ์มัน
ก็หมายของไอ้นั่นสิว่าบ่คือคนจังหวัดเลย
เออเมืองหน้าเจ้าบ่คือคนเลยพะนะ โอ
มันบ่จังหวัด้ไส
เออบ่จังหวัดไสนะ
โอ้
โอ้นี่แหละคำว่าเรื่อยๆนี่
เออ
มันเป็นมาอย่างสี่ล่ะ
ครับ
ของขันว่าการจาของพ่อตาพ่อแต่แม่เฮา
อืม
นี่คือยังให้ลูกเขยเด็กให้บ่ถือก็มี
อ่า
มึงจะไปอยู่นู่นกูนี่ไปตายซะก็ไปจังซี่นะอืม
อ่า
มันสินี่ไปตายจังไดเนาะมันไปตายได้จังไดมันขันคนมาขาวนี่ไปตายได้จังได
ผู้ใดสิผู้ใดสิไปตายบ่ที
ขี้ข้านนะ มึงเนี่ยขี้ข้านแห้ง
เออ
โอ้ยพอเอ้ยมันก็ข้านทุกคนละคันมีขี้ผมก็ไปอยากไป ผมขอข้านไว้แน่พะนะ
โอ้พ่อเฒ่ากับลูกเขยนี่มีเรื่องเล่าตลอดเนาะ
โอ้ยหลายเว้ยโอ้ย
เออเป็นครูปรับสิมีเรื่องเล่าตลอดเออ
พ่อเท่านี่ อืมเดี๋ยวนี้อุจจาระพเนียด
อิหยังเกาะ
อุจจาระพเนียดออก
แม่นหยังอุจจาระพะเนียด
โอ้ยขี้ตาแล้วเว้ย ข้วยเท่าคือกัน
เออ
ข้วยเท่านี่ขี้ตาออกหลาย คนเท่าคือกันน้ำตาแขนตัว
อืม อ๋อ
มันมันมันเป็นขี้ตาเลย
ครับ
น้ำตาที่มันพังมามันเฉียน
อืม
เท่ามาก
อื
อืมนั่นตัว
มก็เลยมันก็เปลี่ยนไปตามอาอายุเปลี่ยนไปตามสังขาร
เอ่อเปลี่ยนเป็นอายุ อายุอานาม สังขาร
อืมสังขารา
สังขารา
นะครับเปลี่ยนไปตามนั่นเนาะอ๋อ
นั่นล่ะ อายุวันนะสุขะพละผลเพิ่นให้พรเพิ่น
ครับ
เนี่ยเพิ่นก็ผู้คนก็เลย
สังขาราก็ยังสังขาร
สังขาราเนี่ยคือบักขานมันล่า ล่าหนีไปโรงเรียน
โอ้ย
เท่าเท่าพอหนึ่ง เราเอิ่นลูกชายเราชื่อว่าปลัด
ครับ
ปลัดตื่นไหม
โอ้ซื้อเหล้าซื้อลูกชายซื้อปลาลัด
ปลัดตื้อเขาเอิ่น
ปลาลัดตื้ออ่า
มันก็ลุงปลัดตื้นนะ
อ่าครับผมบักปองบักแก้วบักปลาลัดตื้อได้กี่
บักกองบักแก้วปลัดตื้อนะครับ
อ่า
บักอันนี้มันคือปลัดตื้อ
เออก็เลยเอิ้นว่า
พอเลยมาปลัดปลัดอยู่ว่าเศร้า
เออ
บ้านเลยขึ้นเรือโดยสารจากบ้านฝางเนี่ยไปเมืองเลย
ครับ
อ๋อเออ ก็เลยถามมา เรานั่งตั้งแล้วก็นั่งโต๊ะเก้าอี้เนาะ
อ่า
พ่อสิไปใส่แล้วพ่อพนัน พ่อสิไปใส่พ่อพนัน แอนรถมาถามแต่สามเก็บเงินละ เออสิไปยำปลาดพนะ
บุ้ย
โซเฟอร์ได้ยิน
เออ
ไอ้จะไปเก็บแล้วเพิ่นเนอะลูกเพิ่นพ่อลูกสาวเลยเป็นปลัดได้บ่เตรียมนะเพิ่น <laughs> เลยบ่ได้เสียเงิน
เลยบ่ได้เสียเงินขี้ฟรี
ขี้ฟรี ว่าลูกชายเป็นปลัด
อันนี้บ่ได้เบ่ง
บ่ได้เบ่งบ่ยัง
แต่ว่าอ่าคือเป็นความพอใจของอัน
เว้า เออ
ของโชเฟอร์รถ
โชเฟอร์โชเฟอร์รถ
เอ่อด้วยความเกรงใจ
เรื่องความเจียงใจ
ให้เกียรติให้เกียรติ
ว่าพ่อเฒ่าไปยามลูกชาย
เออ
ลูกชายเป็นปลัด
โอ้บ่ธรรมดาสมัยตะกี้ลูกชายเป็นปลัดเนาะ
เออปลัด
โอ้
ว่าธรรมดาเด้อตะเกีย
อ่า
ขันว่าลูกตำรวจลูกปลัดบ่เอาเงินเด้คนตะเกีย
อ่าบ่เอาเงิน อ่า
ว้ายนี่แหละ
จะไปเกียรตินำเพิ่นเด้อว่าติ
เจริญเพิ่นเด้อนั่น ลูกชายปลัดเด้อเจ้าให้เพิ่นปล่อยเพิ่นได้เงินเพิ่น เที่ยวไปเลยเที่ยวเลยที่
เออ
บ้านนี้ลูกชายเลยขึ้นมานั่งน้ำ
เออ
บ้านในปลัด เฮ้ยนี่ที่เจ้าไม่ใช่ไหมโอ้ย คอยเสียบ่ได้เงินย้อนเจ้านี่เป็นเงินพันกว่าบาทแล้วจะเที่ยวเที่ยวมาเนี่ย โอ้นี่ล่ะปลัดเนี่ยมันป่วย
เออ
จ้อยๆเลี้ยงๆไอ้แห่ปลัดเพิ่น มันป่วยนะ
เลยพยายามมัน
ไปยามัน โอ้บอกเนี่ยไรเลยนี่
โอ้ เอาสมควรนะครับสมควรแก่เวลาเวลาเบาจ่าผ้าที่อืม
ท่านผู้ชมผมก็เวลาเบาจ่าผ้าที่ในการมุ่มมอมวลของพอสุปญญาเด้อวันขึ้นบ่รอดถ่าปีเดือนบ่รออยู่อายุเฮาก็บ่ยืนหอดลอยถอยลงมาเรียกว่าแกมัจจุแลลำนาจาต้านยุสยามหีพากันตั้งนาไปสู่สายสวรรค์น้ำแน่เด้อไปบำเพ็ญทานศีลคูสวรรค์แรงเศร้าตื่นมื้อเศร้าตักบาตรจังงานตอนกลางวันแต่งเพ่นค่อยคำบุญสินำสนองอยู่กุศลสู้อยู่สงอานิสงส์ทรงอยู่สู้ขึ้นสู่สวรรค์สิตัว
ครับ
เออเอามื้อนึงมัดเวลาพอดี
ครับผม
ขอให้ท่านมีอายุวันนะสุขะพละธรรมาค้าขึ้นสู่ผู้สวรรค์มีเงินร้อยบาทเป็นร้อยล้านสู่ผู้ทนมื้อนี้พ่อสุปยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีครับพร้อมด้วยอาจารย์ชัยศิลป์ณหัวทุ่งค่ำให้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ